ดีใดมีโทษ ดีนั้นเรียกว่าดีเลิศวันนี้ ปัจจุบันก็ไม่ยึดปัจจุบันนี่เรารู้เหรอเรารู้อะไร รู้ กระทำบำเพ็ญขอบเขตและเหตุผล ละในสิ่งที่เราทำนั่น ทำในสิ่งที่เราละหลักละในสิ่งที่เราทำนั่นแหละปัจจุบันที่เราทำดีนี่มันละดีเราเลยได้ทำดีไง เราละดีเราถึงทำดีได้ดิ ไม่ใช่ว่าทำดีแต่ก็ต้องการดีนั้น อ่ามาหนุนจิต อ่าเรา ก็ถูกต้องอยู่ทำดีก็มาหนุนจิตนะแต่จริงๆที่เราทำดีเพราะเราละดีเราได้ทำดี อืม เหมือนเราว่าจากกันด้วยดีจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องจากเพื่อนจากวงวานด้วยดีเนี่ยจากกันด้วยดี ทำไมจากกันมันไม่ดีเนี่ยนะมาจากกันด้วยดีแล้วดีใดไม่มีโทษป่ะนี่ ที่เรามาทำกันดิ้นกันนี่ดีดกันดิ้นกันดีใดมีโทษดีนั้นเรียกว่าดีเลิศป่ะนี่ ดีเมื่อก่อนดีพอใจดีประจำภพดีประจำภูมิดีประจำพอใจของจิตดวงนั้นที่ว่ายกยอดขึ้นว่าดี ก็ดีนั่นแหละแต่มันยังมีโทษอยู่ คำว่าดีนั่นแหละมันก็เลยแฝงฝังแฝงเราฝังด้วยราคะและโทสะโมหะอยู่ในดีตรงนั้นมันไม่ดีบอไง ดีบริสุทธิ์และว่าสุดส่วนเหมือน ดีของพระพุทธเจ้าดีของหลวงปู่มั่นไง ดีใดไม่มีโทษดีนั้นเรียกว่าดีเลิศ จริงๆแล้วด้วยความดีนั่นแหละถึงได้ไปเกิดเป็นกายทิพย์ อยู่ภพภูมินั้นๆก็ด้วยความดีที่ใน บารมีที่กระทำบำเพ็ญกับพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ที่ผ่านมานั่นแหละ แต่ดีนั้นมันไม่สุดดีนั้นไม่ มันไม่เลอค่าไงมันไม่เลิศไง ดีมันยัง ยังมันยังมีอ่า ดีดึงดีดูดอยู่ดีดึงเลยดีดูด หรือว่าดีดันอยู่ หรือว่าดีดังอยู่ เออ มันไม่ดีถึงที่สุดนะครับว่าดีถึงที่สุดมันก็เลยต้องดีใดไม่มีโทษดีนั้นเรียกว่าดีเลิศ